อาบน้ำยามเย็นค่ะ ให้พ่ออาบน้ำให้ดีๆลูก
เดี๋ยวก็อีกเหรอ
หนูอาบน้ำดีๆลูก
อ่ะขี่ของเลยเตรียมดาบมาเฮ้ยมา
เอาดีๆลูกเอาดีๆ
มานี่มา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  นี่นี่มานี่ไหมมานี่ไหม
โอ้ย
ชอบขี่ของ
เอาดีๆลูกนั่งดีๆนั่งให้พ่ออาบดีๆ
เปลี่ยนรถตัว
นี่อาการแกล้งพ่อค่ะ
โอ้โห เปลี่ยนรถตัวแบบนี้
เอาที่สบายใจลูกเอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจค่ะ
เราล้างไม่ตัวเปลี่ยนรถตัวแบบนี้
มีความสุขค่ะ พ่อพรมน้ำให้หนูเย็นดีพ่อ
โอ้
สนุกไหมลูก
ไม่หมดเลยแบบนี้
สนุกสนุก แกล้งพ่อแล้วเด็กน้อยทำไมชอบแกล้งพ่อจ๋านี่ ฮะดูทำ กิ้งเกือกแล้วเอ้า โอ้ยน่ะ โอ้ยปัดพ่อจ๋าหนูปัดมัดคาร่าเองปัดบัตรออน บัตรออนสีน้ำตาล
มานี่มานี่
ไม่ต้องหา
มาเลยมา
ไปไหน
มา
ไปอาบน้ำก่อน
นี่มา ไปไป
ไปหาพ่อจ๋าก่อนไปหาพ่อจ๋าก่อน
มามามาต่อครับ
เอาช่วยพ่อจ๋าอาบน้ำอาบตัวเองเลย
มา
อาบในโอ่งนะคะ
ไป ไป ไปไป
ระวังเหยียบดอกไม้
มา เลย
ลงตานะลูกนะ
ถอย
ขยับดีๆ
นี่นี่นี่ถอยถอยนี่มา
ใบบัว
ถอย
เอาฉีดสายยางเอาลูกฉีดสายยางเอา
เย้เอ้านี่ถอย
<laughs> โอละเวง
ถอยถอย ถอย มา
อาบน้ำตอนเย็น เอาขันตักอาบเลย ทักทายแม่แม่ยามเย็นนะคะ
ถอย มามา
อาพ่อหนูจะช่วยเอง
เอ๊ะ
หนูช่วยอาบเองพ่อ
ถอย
หนูสวยยังไหนแม่ดูหน่อยหนูสวยยัง
ถอยมา ถอย
จ้า
มา
จะวางไว้
มานี่มาดิเฮ้มาดิมา
ยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จ
มา
ยังไม่เสร็จไปไปหาพ่อก่อนหาพ่อ
โอ้ยยากอย่างนี้
มามามาหาพ่อแล้วมา
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้าเลยหน้าเลย งอมเมียบมันอ่ะ
<laughs> ล้างหน้าล้างหน้ามอมแมม ไหนกวักกวักก่อนกวักกวักค่ะ bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนเร็วคนเก่งเร็ว bye bye ก่อน
มามามา
มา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 เร็วไปไหน
มามามา
มามามาเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊เอ๊
บายเอา bye bye แม่แม่ก่อน bye bye สวัสดีค่ะก่อน
ไปสมบูรณ์ สมบูรณ์ควักควักควักแล้วควัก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 
ควัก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  <laughs> สายหน้าสายหน้าไปแล้วนะใบบัวเดินเที่ยวก่อนค่ะ
ไปไป